เพราะทุกอย่างในโลก
มีเรื่องราวและเรื่องเล่า
กับโลกวิ
วัด Podcast
ที่เห็นไปเมื่อกี้นะคะ ก็เป็นพิธีการเชื่อมใจเนาะของเราสองพี่น้องก็ EP เนี้ยเราจะมาพูดกันถึงเรื่องคนที่ตั้งตนเป็นผู้วิเศษ ตอนนี้ที่เป็นข่าวอยู่เลยก็คือเชื่อมจิต แต่ถ้าเรามองย้อนลงไปในประวัติศาสตร์อะ คนที่ตั้งตนเป็นผู้วิเศษอะไม่ได้เพิ่งเกิดขึ้นแต่มันมีมานานมากๆแล้ว วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องนี้กัน
เพราะว่าไทยแลนด์เนี่ยเราเป็นแดนผู้วิเศษ มันมีผู้วิเศษเยอะไปหมด อันนี้ไม่ได้พูดเล่นนะ เพราะว่าตอนเด็กๆ เราสองคนเจอมากับตัว
ที่บ้านเราเนาะก็จะมีคนแก่อะไรเงี้ยก็สุขภาพไม่ค่อยจะดีปวดแข้งปวดขาไปหาหมอทางวิทยาศาสตร์รักษายังไงก็ไม่หายก็เลยไปพึ่งหมอที่เรียกว่าเป็นผู้วิเศษ แถวบ้านอะไรเงี้ยพอไปถึงเขาก็ ทักว่าแบบ <sighs> ที่บ้านนะมีจอมปลวกอยู่ใช่ไหมล่ะ ซึ่งมีจริงๆต่างจังหวัดอะทุกบ้านมีจอมปลวกค่ะเขาก็บอกว่า จุดธูปซะให้เขาย้ายไปอยู่อีกที่นึงแล้วจะหายปวดขา
ซึ่งจอมปลวกหลังนั้นหายไปจริงๆนะ
แต่ขาปวดเหมือนเดิม
ใช่ <laughs> อันนี้ก็เป็นความเชื่อ เพราะว่าประเทศไทยเนี่ย การเป็นผู้วิเศษเนี่ยเป็นเรื่องที่ค่อนข้างง่าย
และเราว่ายิ่งในสมัยก่อนตามชนบทอะซึ่งย้อนกลับไปไม่ต้องไกลมากหรอกแค่สัก10ปีที่แล้วอะตอนที่เราเป็นเด็กอยู่บ้านอยู่ต่างจังหวัดอะมีคนตั้งตัวเป็นผู้พิเศษเยอะแยะมากมาย
แต่ถ้าเรามองไปในประวัติศาสตร์บ้างล่ะ ย้อนไปสักเป็นร้อยปีเนี่ย เราจะเลยเห็นว่าการเป็นผู้วิเศษในประวัติศาสตร์เนี่ยมันมีคนที่พยายามใช้อำนาจตรงเนี้ย ตั้งตนเป็นใหญ่แข่งข้อกับรัฐบาลมาแล้วเหมือนกัน
อีกเรื่องนึงที่ชวนคิดก็คือการที่คนคนนึงตั้งตนเป็นผู้วิเศษแล้วมีคนศรัทธา คิดว่าอะไรที่ทำให้คนศรัทธาคนเหล่านั้น
มันอาจจะหลายเรื่องทั้งเรื่องความไม่มั่นคงในชีวิตโดยเฉพาะปัจจุบันอย่างเงี้ยเศรษฐกิจการเมืองมันเหวี่ยงตลอดเวลาคนเราไม่มีที่พึ่งเพราะฉะนั้นอะไรจะพึ่งได้ดีที่สุดล่ะ สิ่งที่มองไม่เห็นสิ่งที่เป็นผู้วิเศษ
เขาอาจจะไม่ได้มองแค่ปลายทางผลลัพธ์ว่ามันให้อะไรกับเขาแต่เขาอาจจะมองแค่ว่าณตอนนั้นน่ะสิ่งเนี้ย มันช่วยเยียวยาจิตใจหรือทำอะไรบางอย่างให้เขารู้สึกดีขึ้นได้มันเลยทำให้เขาอะศรัทธาต่อสิ่งสิ่งนั้น
วันนี้เราก็เลยจะมาชวนคุยกันถึงเรื่องสำคัญในประวัติศาสตร์ซึ่งคือเรื่องของกบฏผีบุญที่ครั้งหนึ่งเนี่ยเขาเคยตั้งตนเป็นผู้วิเศษแล้วเป็นที่พึ่งให้กับคนทุกข์ยากในบริเวณพื้นที่ต่างๆของประเทศไทยได้โดยเฉพาะบริเวณภาคอีสาน
สังเกตไหมว่าทำไม เรื่องเหนือธรรมชาติอะเวลาเกิดขึ้นมักจะเกิดขึ้นที่ทางแถบภาคอีสานก่อนถ้าพูดตามแฟกต์ความเป็นจริง
ไปดูในประวัติศาสตร์เลยละกัน ภาคอีสานเป็นพื้นที่ทุรกันดารแห้งแล้ง ไม่ได้รับการเอาใจใส่จากรัฐบาลเท่าที่ควรไม่ใช่ว่าในยุคนี้นะย้อนไปได้ยันสมัยอยุธยาภาคอีสานเป็นพื้นที่ที่ขาดแคลน ประสบภัยแล้งชาวบ้านข้าวยากหมากแพงการที่ใครสักคนตั้งตัวเป็นผู้วิเศษขึ้นมาเพื่อจะให้พวกเขาเนี่ยพึ่งพิงได้เนี่ย มันมีผลทางด้านจิตใจต่อพวกเขามาก ว่าง่ายๆภูมิรัฐศาสตร์ สภาพบ้านเมืองมันเอื้อให้มีการมีผู้วิเศษง่ายขึ้นมากๆซึ่งที่เราจะเล่าวันนี้เราจะเล่าถึงผู้วิเศษในภาคอีสานที่พยายามชักจูงผู้คนให้ต่อต้านรัฐบาลแล้วเรียกกันว่า ผีบุญหรือกบฏผีบุญ
กบฏผีบุญคืออะไร
กบฏผีบุญ กบฏผีบุญนี่คือ อย่างที่เราเล่าภูมิหลังไปแล้วว่าพื้นที่อีสานแห้งแล้งขัดแคลนยากจนต่างๆ คนขาด ที่ยึดเหนี่ยวอ่ะ มันจะมีผู้ตั้งตัวเป็นใหญ่เนี่ยหลายยุคโดยจำเป็นต้องใช้สิ่งที่เหนือธรรมชาติในการชักจูงคนน่ะว่าเป็นผู้วิเศษเป็นคนที่รักษาผู้คนได้มีฤทธิ์วิเศษสามารถทำนายเหตุการณ์ล่วงหน้าได้แม่นยำ คนจะศรัทธาเข้าไปพึ่งพาแล้วคนพวกนี้ก็จะพยายามแยกตัวจากรัฐบาลเขาเลยเรียกพวกนี้ว่าพวกผีบุญพวกกบฏผีบุญพวกผีบ้าทั้งหลายเพราะว่าคนพวกนี้ใช้อำนาจใช้ความเป็นผู้วิเศษในการพยายามตั้งตัวขึ้นมา
อันนี้เราสามารถมองได้ไหมว่าเขาอาจจะมีความหวังดีในการที่อยากช่วยชาวบ้านเนี่ยให้ได้รับผลประโยชน์ได้มีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น
อันนี้ก็เป็นไปได้เหมือนกัน
ชาวบ้านอ่ะอาจจะได้ประโยชน์แต่คนที่ได้ประโยชน์มากที่สุดก็น่าจะเป็นคนที่ตั้งตนเป็นผู้วิเศษหรือเปล่า
ใช่ก็คือคนพวกนั้นจริงๆเรามาย้อนไปดูในประวัติศาสตร์เลยว่าเรื่องพวกนี้มีมานานแค่ไหน ที่จริงมีมาตั้งแต่สมัยอยุธยาในสมัยสมเด็จพระเพทราชามันเกิดกบฏที่เรียกว่ากบฏบุญกว้าง
กบฏบุญกว้างคือ
บุญกว้างนี่เป็นชื่อคนที่ พยายามแข็งเมืองต่ออยุธยาเขาอยู่ที่โคราชนะพยายามแข็งเมืองพยายามไม่ยอมขึ้นต่อรัฐบาลกลางก็อ้างตัวเป็นผู้วิเศษแล้วก็แข็งเมืองก่อกบฏกันขึ้นมาแต่ด้วยความที่การจัดตั้งเขาอาจจะไม่ได้เข้มแข็งอ่ะหัวหน้าก็คือ ชายฉกรรจ์ท่านหนึ่งซึ่งอาจจะมีวิชาอาคมบ้าง แล้วรวบรวมผู้คนขึ้นมาพอเจอทัพหลวงอยุธยาไปปราบเกิดอะไรขึ้นล่ะ
ก็ต่อสู้กัน
ก็ต่อสู้กันแล้วก็สู้ไม่ได้ก็แตกพ่ายไปในที่สุดซึ่งมันเกิดกบฏแบบนี้หลายครั้ง ในสมัยรัชกาลที่3มารัตนโกสินทร์แล้วเนี่ยก็ยังเกิดเหตุการณ์แบบนี้บอกว่าไอ้สาเกียรติงงก่อกบฏเป็นผีบุญขึ้นมารัชกาลที่3ไม่ต้องทำอะไรมากส่งกองทัพไปปราบ พวกนี้ก็จะกลายเป็นน้ำน้อยแพ้ไฟอ่ะแตกไปในที่สุดแต่ว่า เรายังไม่เห็นอะไรชัดจากกบฏผีบุญพวกนี้เพราะว่าการเมืองมันเป็นการเมืองแบบเดิมๆในยุคนั้นน่ะ
คือ point หลักนะตอนนั้นมันคืออะไร
มันคือการพยายาม แยกตัวเองเป็นอิสระเพราะว่าเหมือนว่าเขาไม่ได้รับการเหลียวแลจากรัฐบาลที่อยู่ตรงกลางเท่าที่ควรเท่าไหร่
ก็เลยคิดว่าถ้าเราแยกออกไปเนี่ยน่าจะดีกว่า
น่าจะดีกว่าแต่ว่ามันจะมาถึง point สำคัญของผีบุญจริงๆคือในยุครัชกาลที่5อย่างที่เราเรียนประวัติศาสตร์กันรัชกาลที่5ปฏิรูปการปกครองแผ่นดิน การปฏิรูปการปกครองแผ่นดินสำคัญเลยของรัชกาลที่5คือการรวมอำนาจเข้ามาที่ศูนย์กลาง ฟังดูไม่น่ามีปัญหาแต่ที่จริงโคตรจะมีปัญหาเลยโดยเฉพาะในพื้นที่ภาคอีสานเพราะว่า ภาคอีสานเนี่ย มันเป็นพื้นที่ที่อยู่ระหว่างลาวกับอยู่ระหว่างไทยด้วยเป็นพื้นที่ที่เป็นของไทยมานานแล้วตั้งแต่พระเจ้าตากสินท่านก็มารวบรวมพื้นที่ตรงนี้แต่ไทยก็ไม่ได้ไปใส่ใจปกครองเท่าไหร่ แต่พอถึงรัชกาลที่5เนี่ยการล่าอาณานิคมมันเข้ามาพื้นที่อีสานถ้าไทยไม่เข้าไปปกครองไม่เข้าไปเข้มงวด ฝรั่งเศสจ่ออยู่หน้าบ้านแล้วนะฝรั่งเศสเอาไปแน่ รัชกาลที่5จำเป็นจะต้องให้คนของกรุงเทพเนี่ยเข้าไปจัดการปกครองพื้นที่ตรงนั้นการแต่งตั้งข้าราชการในท้องถิ่นเมื่อก่อนเขาอาจจะแต่งตั้งดูแลกันเองเราไม่เข้าไปยุ่งแต่สมัยรัชกาลที่5ไม่ได้แล้วต้องให้คนทางกรุงเทพเนี่ยเข้าไปแทนที่คนพวกนั้น สำคัญมากเลยคือการเก็บภาษี สมัยร.5 ปฏิรูปภาษีกันแรงมากแล้วการเก็บภาษีที่แต่เดิมเจ้าเมืองขุนน้ำขุนนางท้องถิ่นพวกนั้นเนี่ยเก็บภาษีได้ผลประโยชน์เอง รัชกาลที่5ไม่ให้ทำแบบนั้นแล้วให้ข้าหลวงให้คนจากกรุงเทพเข้าไปทำหน้าที่เก็บภาษีเก็บโดยใช้ระบบเดียวกับกรุงเทพจัดระเบียบใหม่ มันมีคนเสียผลประโยชน์เยอะมากจากที่เราพูดมาทั้งการปกครองทั้งเรื่องการเก็บภาษี สิ่งที่ขุนนางท้องถิ่นควรจะทำได้ดีที่สุดคืออะไร
การก่อกบฏ
ก่อกบฏแต่ไอ้การจะก่อกบฏเนี่ย มันจะเอาอะไรไปต่อสู้กับกรุงเทพได้นะเราจะรวบรวมผู้คนยังไงดี
คือมันดูเหมือนไม่มีอะไรเอาอะไรไปสู้ได้เลยอะนอกจากซะว่าคุณจะมีเรื่องเหนือธรรมชาติหรืออภินิหารที่ไปโน้มน้าวใจชาวบ้านให้เอาด้วย
ถูกเพราะว่าอย่าง ในยุคนั้นเนี่ย ชาวบ้านในภาคอีสานยังอดอยากแห้งแล้งทำไร่ทำนาไม่ได้ผลจะทำงานรับจ้างก็ได้ค่าแรงน้อยในยุคนั้นเนี่ย การที่ขุนนางท้องถิ่นที่เสียผลประโยชน์จะอ้างตัวว่าเป็นผู้วิเศษขึ้นมาเพื่อชวนคนก่อกบฏเนี่ยมันง่ายมากเลยนะเพราะว่าเหมือนคนเสียผลประโยชน์คือขุนนาง ในขณะที่ราษฎรก็ไม่ได้ผลประโยชน์อะไรจากการปกครองของกรุงเทพเท่าที่ควร มันเลยเกิดกบฏผีบุญขึ้นในยุคนั้น เริ่มจากมีการกุเรื่องขึ้นมาเรื่องนึงเป็นการปล่อยข่าวลือ ว่าในเดือน6ปีฉลู นะเขาเขียนใส่จดหมายกันเดือน6ปีฉลูจะเกิดอาเพศต่างๆยกตัวอย่างเช่นวัวควายจะกลายเป็นยักษ์จับคนกินเป็นอาหาร ก้อนกรวดจะกลายเป็นเงินเป็นทอง แล้วก็มีอีกหลายเรื่องเลยผู้หญิงต้องรีบแต่งงานนะไม่งั้นยักษ์จะจับไปกิน แล้วพระยาธรรมิกราชจะเสด็จมาโปรดผู้คนให้เข้าสู่ยุคสมัยใหม่จะเป็นการพ้นทุกข์พ้นโศกพล็อตเรื่องจะประมาณนี้เลย
มีคำถามนิดนึงคือการที่จะทำนายอะไรอะสิ่งนั้นมันต้องเกิดขึ้นจริงถูกไหม
มันต้องเกิดขึ้นจริง
แล้วเราสงสัยว่าวัวควายจะกลายเป็นยักษ์ได้จริงเหรอนะตอนนั้นเขาได้คิดถึงเรื่องนี้ไหม
ณตอนนั้นมันอยู่ในสภาพความสิ้นหวังมากกว่า พอมีคำทำนายนี้ออกมาแล้วอ่ะ มันแพร่กระจายไปในวงกว้างจนคนเชื่อได้มากกว่าคือเขาเชื่อกันจริงๆนะเพราะว่าหนึ่งในทางรอดจากเหตุการณ์นี้คือการคัดลอกจดหมายนี้ส่งต่อกันไปเรื่อยๆมันคือจดหมายลูกโซ่ฉบับแรกๆเหมือนกัน ส่งต่อกันไปเรื่อยๆจนคนเริ่มลือกันเยอะเดี๋ยวเดือน6ปีฉลูนะจะเกิดเหตุการณ์นี้ อย่าว่าแต่คนเลยพระสงฆ์ก็เชื่อเข้าไปช่วยกันทำพิธีรดน้ำหมากรดน้ำมนต์ว่าเดี๋ยวถึงเดือน6ปีฉลูน่าจะเกิดเหตุร้ายนะพอเขาเชื่อในคำทำนายพวกนี้เขาก็ทำตามคำทำนายเอาก้อนกรวดก้อนหินเนี่ยมาใส่ไหเก็บไว้ที่บ้านมีการฆ่าวัวฆ่าควายทิ้งหรือไม่ก็เอาไปไว้ในที่จำกัดเพราะว่ากลัวมันจะกลายเป็นยักษ์
แล้วถ้ามันกลายเป็นยักษ์จริงๆคิดว่าไอ้ที่ขังยักษ์จะออกมาไม่ได้อะ
ไม่รู้เหมือนกันจะทำยังไงดีแต่อันนึงที่ เป็นไปด้วยก็คือผู้หญิงที่ยังโสดอยู่ก็รีบหาสามีเพราะว่าเดี๋ยวยักษ์จะมาจับไปกิน เรื่องนี้ก็ลือสะพัดกันไปทั่ว ตอนนั้นพระเจ้าบรมวงศ์เธอกรมหลวงสรรพสิทธิประสงค์เป็นผู้สำเร็จราชการท่านรู้ข่าวท่านก็ไม่น่ามีอะไรหรอกข่าวลือคงไม่เกิดอะไรขึ้น
คิดว่าไม่น่าส่งผลกระทบอะไรมากมายนัก
แต่กลายเป็นว่ามันเกิดเหตุการณ์สำคัญคือมีบุคคลคนหนึ่งชื่อองค์มั่น องค์มั่นเนี่ยเขาอาจจะชื่อนายมั่นแต่พอจะเป็นผู้วิเศษเธอจะเป็นนายมั่นไม่ได้องค์มั่นก็เริ่มพยายามทำตัวว่าฉันนี่แหละพญาธรรมิกราชในคำทำนาย เขาก็เริ่มที่จะทำเป็นแสดงอิทธิฤทธิปาฏิหาริย์ต่างๆอาจจะเล่นแร่แปรธาตุอะไรก็ตามให้คนหลงเชื่อว่า เฮ้ย องค์มั่นคือพญาธรรมิกราชในคำทำนายว่ะ
เขาคือความหวังที่จะนำพาให้ชีวิตพวกเราดีขึ้น
ถูกต้องแล้วทีนี้ มันก็เริ่มมีข่าวลือแพร่สะพัดเรื่อยๆว่าเฮ้ยวัวควายบ้านนู้นมันส่งเสียงฮืดฮาดฮืดฮาด
มันจะเป็นยักษ์หรือเปล่า
มันจะเป็นยักษ์หรือเปล่าแล้วก็มีข่าวลืออีกว่าบ้านนั้นเนี่ยเก็บกรวดเก็บหินไว้ในไหเนี่ยมันเริ่มส่งเสียงคึกคักคึกคักหรือว่ามันจะกลายเป็นเงินเป็นทองวะ องค์มั่นก็โอเคมันเริ่มเป็นไปตามทางแล้วก็เริ่มฝึกซ้อมเตรียมอาวุธกันและจะก่อกบฏจะบุกไปยึดเมืองอุบลราชธานีรัฐบาลก็รู้ก็คิดว่าพวกกบฏก็มีแค่นิดเดียวไม่น่ามีปัญหาอะไรก็ส่งทหารกองเล็กๆไปปราบกบฏเกิดอะไรขึ้นล่ะ
สรุปว่าฝ่ายกบฏชนะ
ฝ่ายกบฏชนะเหลือทหารรอดมาแค่ไม่กี่คน
และทีนี้กบฏก็คือได้ใจเยอะกว่าเดิมหรือเปล่า
กบฏก็ได้ใจสิโอ้โหองค์มั่นมีบารมีทหารหลวงยกทัพมาปราบโดนฆ่าตายเกือบหมดเหลือไปแค่ 2-3 คน
ก็คือมั่นหนักกว่าเดิม
มั่นหนักกว่าเดิมองค์มั่นก็จะเริ่มมั่นหนักกว่าเดิมคราวนี้ก็เตรียมจะบุกเข้าตีเมืองอุบลราชธานีกันแล้วคราวนี้ แล้วก็ พระเจ้าบรมวงศ์เธอกรมหลวงสรรพสิทธิประสงค์เนี่ยท่านก็ให้ยกทัพไปอีกคราวนี้ท่านก็ยังชะล่าใจอยู่นะ คงไม่มีอะไรมากเพิ่มไปอีกหน่อย ไปรอบนี้เป็นยังไงลองเดา
ยังแพ้อยู่ไหมหรือชนะแล้ว
ยังแพ้อยู่ก็คือท่านคิดว่ามันคงไม่เยอะเท่าไหร่อ่ะพอชนะรอบที่2จากมั่นกว่าเดิมแล้ว
มั่นมาก
คราวนี้มั่นมากกรมหลวงสรรพสิทธิประสงค์รู้แล้วว่าเอ๊ะไม่เข้าท่าแล้วต้องส่งทั้งกองทหารปืนเล็กปืนใหญ่ไปปราบแล้วคราวนี้ แล้วก็ใช้ยุทธวิธีที่เหนือกว่าใช้ภัยความมั่นเลยนะรอบนี้วิธีทำคืออะไรรู้ไหม คือการที่ มันจะมีพื้นที่เป็นป่านึกภาพเป็นป่าเอาทหารจำนวนมากเนี่ยซุ่มไว้ในป่าแล้วตั้งปืนใหญ่ดักไว้ตรงนี้นะ แล้วเอาส่งกองเล็กๆไปเล่าให้พวกผีบุญเนี่ย มันไล่ตีเข้ามาเรื่อยๆทำเป็นแพ้นะทำเป็นแพ้แล้วก็หนีมาเรื่อยๆผีบุญเชื่อไหมเชื่อเขาไม่เคยเรียนยุทธศาสตร์อ้าวทหารหลวงแตกอีกแล้วคราวนี้ตามตีตีตีมาเรื่อยๆมาถึงที่ซุ่มกรมหลวงสรรพสิทธิประสงค์ก็ให้ทหารเนี่ยทำตามแผนจุดปืนใหญ่ยิงเข้าไปในพวกนั้นยิงเฉียดๆให้ไม่โดนให้ความมั่นเนี่ยมันหนักกว่าเดิมอีกโอ้โหกระสุนปืนใหญ่ยังไม่โดนพวกเรา แล้วก็ยิงนัดที่2ยิงซ้ำคราวนี้ยิงเข้ากลางวงเลย มันเกิดอะไรขึ้นนะ
ก็พ่ายแพ้
ก็พ่ายแพ้กันภัยความมั่นหายคราวนี้อ้าวทำไมองค์มั่นไม่คุมลูกกระสุนปืนใหญ่ได้แล้ว คราวนี้ก็โดนทหารโอบล้อมตีติดติดติดไป จนไปปราบพวกใหญ่ได้เกือบหมดเลยหนีละเหตุละเหเร่ร่อนกันไปมั่งอะไรกันไปมั่งเรียกว่าจับกันได้เยอะมากแล้วทีนี้มันก็มีเรื่องตลกร้ายว่าชาวบ้านที่เตรียมไปสมทบกับองค์มั่นน่ะเห็นกองทัพของกรุงเทพ กำลังเคลื่อนที่อยู่อ่ะเขาก็คิดว่าอันนี้กองทัพองค์มั่นละมั้ง เข้าใจใช่ไหมนึกว่าพวกผีบุญด้วยกัน
นึกว่าพวกเดียวกัน
เข้าไปสมทบโดนจับเรียบร้อย เบ็ดเสร็จทั้งเหตุการณ์นั้นเนี่ยจับกันจนคุกไม่พอขัง แล้วก็ไล่จับพวกที่หนีไปเนี่ยกลับมาได้เกือบหมดก็สอบสวนทวนความกันว่า บรรดาแกนนำให้ประหารชีวิตซะอย่าให้ลูกหลานเอาเป็นเยี่ยงอย่างก็เกิดการประหารชีวิตพวกผีบุญพวกนั้นไปเห็นเลยว่าเขามีความศรัทธาเขามีความเชื่อแต่ว่าเขาสู้ ว่าง่ายๆเขาสู้ปืนของเมืองหลวงไม่ได้อาวุธมันทันสมัยกว่าก็แตกพ่ายกันไปในที่สุด
แล้วถ้าถามว่าเหตุการณ์กบฏผีบุญครั้งเนี้ย ชาวบ้านได้อะไรจากการศรัทธาในตัวองค์มั่น
ไม่ได้อะไรเลยสุดท้ายเขาก็ เรียกว่าพ่ายแพ้อย่างสิ้นเชิงอะแต่อย่างน้อยมันแสดงให้เห็นอย่างหนึ่งว่ากรุงเทพต้องรู้ตัวแล้วนะว่า ไอ้รูปแบบการปกครองไอ้พิธีธรรมที่ตัวเองคิดว่ามันดีเนี่ย คนในพื้นที่เขาเอาด้วยหรือเปล่าเราอาจจะต้องใช้วิธีละมุนละม่อมขึ้นอย่างน้อยคือกรุงเทพได้เห็นแล้วว่าไอ้วิธีที่คิดว่ามันจะได้ผลเนี่ยมันเริ่มไม่ได้ผลนะ
จากกรณีกบฏผีบุญขององค์มั่นเนี่ย มันยิ่งทำให้เราเห็นนะว่าการที่ชาวบ้าน จะปักใจเชื่อว่าใครคนใดคนหนึ่งเป็นผู้วิเศษอ่ะ มันเกิดจากความที่เขามีความไม่มั่นคงในใจหรือสภาพความเป็นอยู่เขามันไม่ดีพอมันมีใครที่สามารถจะช่วยเขาได้อ่ะเขาก็พร้อมที่จะศรัทธาเพราะเชื่อว่าคนคนนั้นจะสามารถช่วยเหลือเขาได้หลังจากเหตุการณ์กบฏผีบุญขององค์มั่นเนี่ยมีเหตุการณ์กบฏผีบุญอื่นๆเกิดขึ้นอีกแน่นอน
มาที่ยุคของจอมพลป.พิบูลสงครามแล้วกันก็หลังจากเหตุการณ์ผีบุญขององค์มั่นเนี่ยหลายสิบปี แต่ภาคอีสานก็ยังอยู่ในสภาพเดิมนะก็คือไม่ได้รับการเหลียวแลจากรัฐบาลกลางชาวบ้านก็ยังอดอยากยากแค้นนโยบายต่างๆกำหนดจากกรุงเทพ โดยไม่ได้คำนึงถึงสภาพความเป็นอยู่แท้จริงของราษฎรตรงนั้น ตอนนั้นเนี่ยมันเกิดกฎหมาย3ฉบับ คือกฎหมายเรื่องพระราชบัญญัติการศึกษาประถมที่ให้เด็กไทยเนี่ยเรียนแบบเรียนของกระทรวงศึกษาธิการซึ่งมันขัดกับวัฒนธรรมคนอีสานในยุคนั้นที่เขาเรียนอักษรธรรมเรียนหนังสือกับพระมันรับใช้บริบทวัฒนธรรมตรงนั้นเนี่ย อีก2ฉบับคือกฎหมายที่ดินกับกฎหมายป่าไม้ ซึ่งมันไปขัดกับวิถีชีวิตของพวกเขาอะเรื่องที่ดินที่เขาหักล้างถางพงมาเรื่องป่าไม้ที่เขาเคยเข้าไปตัดได้เนี่ย เขาเสียผลประโยชน์ตรงนั้นจะต้องเสียภาษีให้กับทางรัฐบาลมันเกิดความไม่พอใจกันในหมู่คนอีสานตอนนั้นมีบุคคลคนหนึ่งชื่อหมอลำโสภาพลตรีชื่อโสภานามสกุลพลตรี
เขาเป็นหมอลำ
เป็นหมอลำแต่ว่าความเป็นหมอลำของเขาเนี่ยมันน่าสนใจตรงที่ว่าเขาบวชเรียนมาเยอะ รู้หนังสือกล้าพูดกล้าทำนึกภาพคนทรงประมาณนี้ออกเป็นที่นิยมของชาวบ้าน ต่อให้เขาเล่นหมอลำอยู่ที่หมู่บ้านนู้นคนอีกหมู่บ้านหนึ่งจะตามไปฟังเขาแล้วเขาจะร้องหมอลำเนี่ยร้องต่อต้านรัฐบาลโดยต่อต้านนโยบายไอ้พระราชบัญญัติทั้งหลายพวกนี้ว่ามันไม่ถูกไม่ต้องกับคนอีสานยังไงเลือดคนอีสานพอได้ยินแล้วมันจะแรงกล้าคนอีสานโดนกดขี่คนอีสานรู้สึกไม่เป็นธรรมแล้วพอมันร้องด้วยสำเนียงหมอลำเนี่ย
ถือว่าเขาเป็นคนที่ปลุกระดมและโน้มน้าวใจคนได้เก่งนะ
ปลุกระดมได้เก่งมากแล้วเขามีลักษณะคล้ายผีบุญอย่างหนึ่งคือเขาทำนายแม่น เขาทำนายว่าอะไรรู้ไหม เขาทำนายว่าอีกไม่นานหรอกเสามันจะออกดอก
เสาจะออกดอก
แกหมายถึงเสาไฟ เสาไฟอะกลางคืนเนี่ยมันจะส่องแสงแวบเสามันจะออกดอกเขาตีมวยกันอยู่ที่ไหนอยู่บ้านก็ดูได้
หมายถึงทีวีหรือเปล่า
หมายถึงทีวีตีมวยคือเขาต่อยมวยกันที่ไหนนะอยู่บ้านก็ดูได้หมอลำเนี่ย จะให้ ร้องกันอยู่ที่ไหนเดินอยู่ในทุ่งเดินอยู่ที่ไหนก็ฟังได้ อันนี้อะไรดี หมอลำร้องอยู่ที่ไหนเดินอยู่ในทุ่งในนาก็ฟังวิทยุทรานซิสเตอร์ชาวบ้านก็
วิทยุเหรอ
แกพูดถึงอะไรวะสักพักหนึ่งมันก็เริ่มมีเสาไฟเข้าไปในพื้นที่เริ่มมีวิทยุมีทรานซิสเตอร์เข้าไปต่างๆเนี่ยชาวบ้านก็โอ้โหหมอลำโสภาทำนายแม่นซึ่งที่จริงแล้วเกิดจากอะไรรู้ไหมแกเคยมากรุงเทพ แล้วแกเห็นว่ามันมีเสาไฟมีโทรทัศน์มีวิทยุแกก็คงคิดว่าอีกหน่อยคงไปถึงบ้านเรานั่นแหละ
ซึ่งตรงเนี้ยทำให้เห็นนะว่าเขาเป็นคนที่มีความฉลาดหลักแหลมและมีไหวพริบที่ดีนะเป็นคนมองการไกล
มองการไกลจริงๆ
เพราะถึงแม้ว่าตอนนั้นอะภาคอีสานจะไม่ได้มีความเจริญหรือว่ามีพวกไฟฟ้าเข้าไปได้ถึงอะแต่เขาคิดไปแล้วแหละว่าณวันหนึ่งยังไงมันก็ไปถึง
มันก็เข้าไปอย่างที่เราเห็นในหนังอะไปตาม ร้านในตลาดก่อนในอะไรเนี่ยชาวบ้าน
ที่แบบว่าตั้งไว้ที่ร้านแล้วก็นั่งล้อมกันฟังทีวีเข้าไปก็นั่งล้อมกันดู
แล้วพอนึกภาพว่าชาวบ้านพอเห็นปุ๊บเฮ้ยหมอลำโสภาทำนายไว้โคตรแม่นเลยอะไรแบบเนี้ย แล้วความกล้าหาญสุดของเขาเนี่ยเขาเคยจะขอเข้าเฝ้ารัชกาลที่8
โอ้
เพื่อพูดเรื่องพระราชบัญญัติประถมศึกษาที่เขาไม่เห็นด้วยนะ ไอ้การกำเริบของเขาเรื่อยๆแบบเนี้ยร้องหมอลำปลุกระดมชาวบ้านรัฐบาลไม่พอใจนะ ก็เรียกเข้ามาสอบสวน จะให้ติดคุกต่างๆนานา แต่ก็เห็นนะว่าก็ชาวบ้านร้านตลาดทั่วไปสำหรับยุคนั้นน่ะปล่อยไปไม่ลงโทษอะไรมาก หมอลำโสภาแทนที่จะกลัว ได้ใจใหญ่เลยคราวนี้ปลุกระดมชาวบ้านต่อ รัฐบาลจับอีกรอบหนึ่งรอบนี้ไม่เอาแล้วนะมีที่รอบที่2อย่าให้มีรอบที่3นะปล่อยหมอลำโสภาอีกรอบหนึ่ง
เราอยากรู้ว่าณตอนนั้นน่ะที่เขาต้องการปลุกระดมให้ชาวบ้านเป็นพวกเดียวกับเขาอะเขาคาดหวังอะไรจากสิ่งที่ชาวบ้านจะให้กับเขาได้
คิดว่าน่าจะให้ชาวบ้านเป็นฐานเสียงเพื่อที่เขาจะเป็นปากเป็นเสียงอย่างที่เขาพยายามเข้าเฝ้ารัชกาลที่8เนี่ย ให้รัฐบาลเนี่ยสนใจพื้นที่ตรงนั้นอย่างถูกต้องบ้าง แล้วจนถึงที่สุดเนี่ยเขาก็ยังคงทำไม่เลิกจนในการจับกุมครั้งที่3เนี่ยไอ้การปลุกระดมของเขาเนี่ยโดนยัดข้อหากบฏ
จบเลยนะ
หนักมากเป็นกบฏต่อราชอาณาจักรแล้วเอามาขังที่เรือนจำกลางบางขวาง จนสุดท้ายเนี่ยส่งกลับไปขังพื้นที่เดิมของเขาแต่ว่ามันเกิดเหตุน่าสลดใจว่า แกปวดฟัน แล้วก็ พัสดีเจ้าหน้าที่เรือนจำทั้งหลายนะฉีดยาให้ วันรุ่งขึ้นเสียชีวิตเป็นปริศนาว่าสรุปแกเสียชีวิตเพราะอะไรแน่หลังจากหมอลำโสภาพลตรีเสียชีวิตในคุกเนี่ยเขาก็เอาศพไปฝังพอญาติญาติจะมารับศพมันก็เกิดเรื่องแปลกขึ้นคือไปขุดศพแล้วเนี่ยเจอแต่ผ้าที่ห่อไม่เจอศพก็ไม่มีใครรู้ได้ว่า ศพนั้นถูกทำลายหรือว่า เกิด ปริศนาอะไรขึ้นมาในตอนนั้นทุกวันนี้ก็ยังไม่มีใครรู้ว่าสรุปแล้วศพหายไปที่ไหนแน่
เรื่องที่เราอยากชวนคุยต่อคืออย่างนี้ ตั้งแต่ กบฏผีบุญองค์มั่นหรือแม้กระทั่งหมอลำโสภาเรามองเห็นว่าต่อให้เขาจะเล็งเห็นผลประโยชน์ของตัวเองอะแต่ เขาก็ทำให้ชาวบ้านได้ผลประโยชน์เหมือนกันนะถ้าในกรณีที่เขาสามารถทำมันได้สำเร็จเพราะว่าสิ่งที่มันเกิดขึ้นน่ะมันเกิดจากความเป็นอยู่อะของชาวบ้านณที่ตรงนั้นจริงๆอะที่มันขัดต่ออะคนมันอารมณ์เดียวที่เหมือนกับสายตาคนเมืองมองไปที่สายตาคนต่างจังหวัดอะที่มองว่าถ้าเป็นแบบนี้มันต้องดีแต่พอมันเอาไปใช้กับคนในพื้นที่จริงอะมันใช้ไม่ได้และเขาต้องการให้คุณภาพชีวิตคนในภาคอีสานดีขึ้นเราว่าเขาเป็นผู้วิเศษที่มีบริบทต่างจากคนที่ตั้งตนเป็นผู้วิเศษในสมัยเนี้ยคืออันนั้นอะเราเห็นเป็นรูปธรรมไว้ว่าสิ่งที่เขาทำอะชาวบ้านได้รับอะไรแต่ณปัจจุบันอะไม่ว่าจะเป็นการเชื่อมจิต หรืออะไรก็ตามที่มันดูโน้มน้าวให้คนมาเชื่อแล้วเขาได้ผลประโยชน์อะ เรามองว่าคนที่มาศรัทธาหรือมาเชื่อเขาอะ ดูจะไม่ได้รับผลประโยชน์อะไรเลยแต่อันเนี้ยเราไม่ได้จะไปจัดหรือตัดสินความเชื่อของใครเพราะเราไม่มีทางรู้เลยว่าการที่คนคนนึงจะศรัทธาอะไรบางอย่างอะนั่นอาจจะหมายความว่า ผู้วิเศษคนนั้นนะอาจจะไปตอบโจทย์หรือไปช่วยเยียวยาจิตใจหรือไปช่วยเหลืออะไรเขาได้ในที่สุดจนทำให้เขาเกิดความศรัทธาต่อบุคคลคนนั้น
คล้ายกับกรณีผีบุญเลยผีบุญหายไปได้เพราะอะไรเพราะว่าความไม่มั่นคงในอารมณ์ในเศรษฐกิจในสังคมการเมืองมันหายไปรัฐบาลสนใจพื้นที่นั้นมากขึ้น คนจะมาปลุกระดมเอาความเป็นผีบุญเป็นผู้วิเศษต่อต้านรัฐบาลเหมือนเดิมไม่ได้แล้วในทำนองเดียวกันถ้า ทุกที่เลยทุกภูมิภาคการเมืองดีปากท้องดีเศรษฐกิจดีคนก็จะพึ่งตัวเองมากขึ้นที่กว่าจะไปพึ่งผู้วิเศษหรือคนที่มีเวทมนต์อะไรต่างๆด้วย
แต่เราเชื่อว่ายังไงอะผู้วิเศษอะก็จะวิวัฒนาการตัวเองไปตามฟังก์ชันที่ คนต้องการได้อยู่ดี
สุดท้ายก็คือใช้วิจารณญาณเพราะว่าคนสมัยก่อนเนี่ยอาจจะเข้าถึงข้อมูลได้ยากในยุคเรามีผู้วิเศษเหมือนเมื่อก่อนก็จริงแต่คนยุคเราเข้าถึงอินเทอร์เน็ตนะเข้าถึงแหล่งความรู้นะเพราะฉะนั้นก่อนจะเชื่อจะตัดสินใจอะไรก็ใช้ความรู้และวิจารณญาณให้มากที่สุดนั่นเอง
เพราะเราอยู่ในยุคที่เราตื่นรู้ในการใช้ critical thinking
ทักษะการคิดเชิงวิจารณ์
ใช่ค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้กับรายการโลกวิวัฒน์และช่อง Peepzdoc ด้วยนะคะ
แล้วก็ฝากติดตามรายการเรื่องเล่าหลังเที่ยงคืนทางช่อง Thairath Studio ด้วยนะครับผมใครมีข้อเสนอแนะอะไรหรือว่ามีประเด็นอะไรที่สนใจนะครับก็เข้ามาคอมเมนต์ไว้ได้เลย
และก็สามารถกดแตงนะคะ เป็นกำลังใจให้เราและทีมงานได้ทั้งช่อง Peepzdoc และช่อง Thairath Studio ค่ะ และนี่ก็คือโลกวิ
วัด Podcast